เมื่อพูดถึงโคราชเนี่ย ใครๆก็คงจะนึกถึงย่าโม วีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่กันใช่ไหมล่ะครับ แต่คุณผู้ฟังรู้หรือไม่ครับว่ายังมีอีกหนึ่งสถานที่นะครับ เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองมาอย่างยาวนานเลยนะครับ และสถานที่ที่ผมพูดถึงนั้นก็คือ สถูปย่าโมนั่นเองครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีไว้นั่นเองนะครับ และยังเป็นจุดศูนย์กลางของความศรัทธาที่ผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้และขอพรสักการะกันมากมายเลยนะครับ แล้วที่ไปที่มาของสถูปแห่งนี้เนี่ยนะครับคืออะไรกันแน่ และทำไมสถูปแห่งนี้นะครับ ยังคงเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนมากมายมาจนถึงทุกวันนี้ได้ มาหาคำตอบไปพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือที่เรียกกันว่าโคราชนั่นเองนะครับ เปรียบเสมือนเป็นประตูสู่ภาคอีสานเลยนะครับ อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 259 กิโลเมตรนะครับ เป็นเมืองใหญ่บนดินแดนที่ราบสูง ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรและสิ่งอำนวยความสะดวกทางการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งคำว่านครราชสีมาเนี่ยนะครับ เกิดจากการรวมชื่อเมืองโบราณ2เมืองเนี่ยนะครับเข้าด้วยกันนะครับ เมืองแรกคือเมืองโคราช และเมืองเสมานะครับ เมืองที่2ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอโนนสูง นครราชสีมานั่นเองนะครับ และเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณหลายแห่ง ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จนถึงสมัยที่มีการเผยแพร่ของวัฒนธรรมทวารวดีนะครับ และวัฒนธรรมแบบขอมเข้ามาในดินแดนแถบนี้นะครับ เคยมีฐานะเป็นเมืองเจ้าพระยามหานครด้วยนะครับ เช่นเดียวกับเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ทางภาคใต้ มีอำนาจปกครองหัวเมืองน้อยใหญ่ในอีสานหลายแห่งเลยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ นครราชสีมาเนี่ยก็ยังคงมีความสำคัญอย่างต่อเนื่องนะครับ ในฐานะที่เป็นเมืองศูนย์กลางทางด้านคมนาคม และเศรษฐกิจของภาคอีสานนะครับ และถ้าหากใครมีโอกาสเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเลยนะครับ ที่ไม่ควรพลาดสำหรับการไปกราบไหว้สักการะนั่นก็คือ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนั่นเองนะครับ ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2476 นั่นเองนะครับ ตั้งอยู่หน้าประตูชุมพลนะครับ ซึ่งเป็นประตูเมืองเก่าทางด้านทิศตะวันตก ตัวอนุสาวรีย์เนี่ยหล่อด้วยทองแดงรมดำนะ สูง 1.85 เมตรนะครับ หนัก 325 กิโลกรัม ซึ่งประดิษฐานอยู่บนไพทีสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้ 12 นะครับ สูง 2.5 เมตร ซึ่งแต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทาน มือขวาเนี่ยก็กุมดาบ ปลายดาบจดพื้นเลยนะครับ มือซ้ายก็เท้าสะเอวไว้ด้วยนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงเทพนะครับ และบริเวณฐานของอนุสาวรีย์นะครับ ก็ได้มีการบรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดใกล้เคียงนั่นเองครับ และนอกจากบริเวณฐานอนุสาวรีย์ดังกล่าวแล้วเนี่ย อัฐิของท้าวสุรนารีนะครับ ยังถูกบรรจุไว้ที่วัดศาลาลอยนะครับ ที่อยู่ติดกับแม่น้ำลำตะคองนั่นเองครับ วัดศาลาลอยเนี่ยนะครับก็นับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งแห่งเลยนะครับที่ชาวโคราชเคารพนับถือมาเป็นเวลามากกว่า 200 ปีนะครับทั้งนี้นะครับได้กล่าวกันว่าเมื่อครั้งท้าวสุรนารีนะครับหรือย่าโมเนี่ยเสร็จศึกสงครามจากทุ่งสำริดนะครับขณะที่ยกทัพกลับเมืองนครราชสีมานะครับก็ได้แวะพักบริเวณท่าตะโกนะครับและได้สั่งให้ทหารเนี่ยทำแพเป็นรูปศาลาเสี่ยงทายนะครับลอยไปตามแม่น้ำลำตะคองพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่า หากแพรูปศาลานี้นะครับลอยไปติดอยู่ณที่ใด จะสร้างวัดไว้เป็นอนุสรณ์นะครับจากนั้นเนี่ยแพก็ได้ลอยไปติดอยู่ที่วัดล้างนะครับจึงได้สร้างพระอุโบสถเป็นวัดศาลาลอยในปัจจุบันครับท้าวสุรนารีหรือย่าโมเนี่ยนะครับมีชื่อเดิมว่าโมนะครับเกิดเมื่อประมาณพ.ศ. 2314 นะครับในสมัยกรุงธนบุรีย่าโมก็เป็นชาวเมืองนครราชสีมาโดยกำเนิดเลยนะครับและครอบครัวของย่าโมเนี่ยก็เป็นขุนนางนะ ย่าโมก็ได้สมรสกับพระยาปลัดทองคำเจริญรัตน์นะครับซึ่งดำรงตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมาในขณะนั้นนะครับและสำหรับวีรกรรมของท้าวสุรนารีนะครับหรือท่านผู้หญิงโมเนี่ยตามประวัติกล่าวว่าปีพุทธศักราช 2369 เนี่ยนะครับในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้มีเจ้าอนุวงศ์เจ้าผู้ครองเมืองนครเวียงนะครับยกทัพเข้ายึดเมืองนครราชสีมาและในตอนนั้นนะครับเจ้าเมืองและพญาปลัดทองคำเนี่ยนะครับก็ได้ไปราชการพอดีเลยครับ จึงทำให้เจ้าอนุวงศ์เนี่ยนะครับเข้ายึดเมืองนครราชสีมาสำเร็จนะครับและได้กวาดต้อนชาวเมืองทั้งหญิงและชายนะครับรวมทั้งคุณหญิงโมด้วยเนี่ยไปที่เวียงจันทน์นะครับและในขณะที่พักแรมอยู่ที่ทุ่งสำริดนะครับคุณหญิงโมและหัวหน้าชาวเมืองนะครับได้ออกอุบายโดยให้ชาวเมืองเนี่ยเลี้ยงสุราอาหารแก่ทหารลาวที่ควบคุมมานะครับซึ่งทหารของเมืองนครเวียงจันทน์เนี่ยก็ได้กินเหล้าเมายาจนขาดสติเกือบหมดทั้งกองทัพเลยนะครับและเมื่อได้โอกาสนะครับอันเหมาะสมเนี่ยกำลังชาวโคราชที่ทุ่งสำริดเนี่ยนะครับก็ได้โจมตีเข่นฆ่าทหารเวียงจันทน์อย่างรวดเร็วเลยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็นำไฟไปใส่เกวียนที่บรรทุกดินดำมานะครับจนทำให้ระเบิดขึ้นนะครับจึงทำให้ทหารลาวเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมากครับและวีรกรรมของคุณหญิงโมในครั้งนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ได้แต่งตั้งให้คุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารีนะจนกระทั่งต่อมานะครับทางราชการก็ได้ถือเอาวันที่ 4 มีนาเนี่ยเป็นวันไทยอาสาป้องกันชาติมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับท้าวสุรนารีก็ได้เสียชีวิตเมื่อเดือน 5 ปีชวดนะครับ พ.ศ. 2395 อายุ 81 ปีนะและทางพญาปลัดทองคำนะครับผู้เป็นสวามีก็ได้ฌาปนกิจศพและสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ณวัดศาลาลอยนะครับที่ทางท้าวสุรนารีได้สร้างขึ้นมานั่นเองครับและในปัจจุบันนะครับก็ได้มีผู้คนเดินทางไปกราบไหว้สักการะเป็นจำนวนมากนะเพราะต่างเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พึ่งพาพักพิงใจได้เสมอนะครับหากได้รับความทุกข์ใจไม่ว่าจะทุกเรื่องใดก็ตามนะ ทุกๆวันก็จะมีผู้มากราบไหว้ขอโชคขอพร อาจจะรวมไปถึงเลขเด็ดขอหวยอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ และเมื่อมีคนสมหวังนะครับ ก็จะนำเครื่องเซ่นไหว้มาถวาย ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป พ่อค้า แม่ค้าอะไรต่างๆ นานานะครับ และรวมไปถึงบรรดาข้าราชการน้อยใหญ่ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ที่ต่างยึดสถูปของท้าวสุรนารีแห่งนี้เป็นที่พึ่งทางใจด้วยเช่นกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติความเป็นมาของสถูปย่าโมนะครับ ถ้าใครผ่านไปโคราชเนี่ยก็อย่าลืมไปไหว้ย่าโมนะครับ ขอพรให้เฮงๆปังๆกันด้วยนะครับ เพราะย่าโมเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในตำนานนะครับ แต่อยู่ในใจชาวโคราชทุกคนนะครับ และในครั้งหน้าจะพาไปพบกับตำนานอะไรอีกต้องติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในตำนานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แอบหลอนสตอรี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ